สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิปวัดน้ำหนักไกของ Tippmann m สี่ สองสอง นะครับ ว่าไกเดิมๆจากโรงงานเนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราก็จะมีเครื่องวัดน้ำหนักไกแบบดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดเฉลี่ยกันทั้งหมด ห้า ครั้งดูนะครับ ว่าไกเดิมๆเขาเนี่ยมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะวัดน้ำหนักไกผมก็ได้ใส่ลูกดัมมี่เข้าไปในรางเพลิงแล้วนะครับ เพื่อเป็นการถนอมเข็มแทงชนวนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเฉลี่ย ห้า ครั้ง น้ำหนักไกจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ไกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ไม่ได้ปรับแต่งอะไรมาเลยอ่าเดี๋ยวมาดูกัน วัดครั้งที่หนึ่งนะครับ สองจุดหนึ่งสาม ปอนด์นะครับ สี่จุดสองแปด ครั้งแรกอาจจะ กระตุกไกเร็วไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเฉลี่ยเรื่อยๆ ครั้งที่สาม สองจุดหนึ่งสี่ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่นะครับ สามจุดศูนย์สอง ครั้งที่ห้า สามจุดสองหนึ่งนะครับ ก็ ห้าครั้งเฉลี่ยอยู่ที่ สามปอนด์กับ สามจุดสาม ออนซ์นะครับ ค่าเฉลี่ย ไกเดิมๆถือว่าเป็นไกที่น้ำหนักเบามากนะครับ แต่เดี๋ยว เราจะดู สิบ ครั้งเลยนะครับ อันนี้ครั้งที่ห้าแล้ว อยู่ที่ สามจุดสามสาม นะครับ เดี๋ยวมาดู สิบ ครั้งเลยดีกว่า ไหนๆก็ได้ทำแล้ว สองจุดหนึ่งสอง สามจุดสามห้า ครั้งที่หก ครั้งที่เจ็ด สามจุดสองหนึ่ง สามจุดสามเก้า ครั้งที่แปดครับ สามจุดหนึ่งเจ็ด ครั้งที่เก้า ครั้งสุดท้ายนะครับ โอเค สามจุดหกสาม นะครับ ก็วัดเฉลี่ยไก Tippmann เอ็ม สี่ ขีดสองสอง เดิมๆจากโรงงานนะครับ เฉลี่ย สิบ ครั้งไกอยู่ที่ สามจุดสองเจ็ด ออนนะครับ สาม ปอนด์กับอีก สองจุดเจ็ด ออนนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นไกที่น้ำหนักเบามากนะครับ เวลายิงเป้าหรืออะไรแบบเนี้ยเราไม่ต้องออกแรงเยอะ ถือว่าไกดีใช้ได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการวัดน้ำหนักไกนะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยถ้ามีโอกาสเนี่ยจะมาลองทดสอบให้ดูว่า <coughs> เข็มแทงชนวนเข็มเข็มแทงชนวนแบบชนวนริมอะครับ ถ้าไดไฟเล่นบ่อยๆเนี่ย โอกาสพังเนี่ยมันจะมีไหมอย่างที่เรารู้กันมานะครับ ก็คือว่าชนวนริมเนี่ยเราไม่ควรไดไฟเล่นบ่อยๆ แต่ทีเนี้ยผมจะลองมาหาวิธีดูว่าสาเหตุที่มันพังเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรบางคนบอกว่าเข็มแทงชนวนเนี่ยกระแทกกับกระแทกกับชุดรางเพลิงหรืออะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันจริงๆอีกครั้งหนึ่งว่ามันกระแทกถึงไหมนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสข้างหน้าจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าเข็มเนี่ยมันเปราะหรือมันหักง่ายจริงไหมถ้าเกิดเราไดไฟเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าการทำคลิปทดสอบน้ำหนักไกครั้งนี้คงจะมีประโยชน์กับสมาชิกหลายๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ